สวัสดีครับ มุมความสุขของคนรักสวนครับ เลี้ยงดอกชวนชมครับ มีการเพาะเลี้ยงให้เหง้ามันใหญ่ครับ ในต้นมันใหญ่ เลี้ยงเอาลำต้นอยู่ครับตอนนี้ ชวนชมครับ เลี้ยงเอาลำต้น พาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ขนาดนี้เลี้ยงประมาณอยู่ 5 ปีแล้วครับ บ่เน้นกิ่งครับ เน้นลำต้นแล้วก็ลีลาท่าทางของลำต้นครับ เพิ่งยกระดับขึ้นมาเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ครับ ฮากก็เลยลอยอยู่ ยังบ่ทันได้แต่งครับ คือชวนชมเพิ่งเปลี่ยนกระถางครับ ช่วงนี้ก็เน้นเลี้ยงลำต้นครับ บ่เน้นดอก บ่เน้นกิ่ง จะเห็นว่าแต่ละต้นลีลาครับต่างกันครับ